สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ มากินหมูกระทะในป่ากันค่ะ <laughs> เออ นี่หมูกระทะ ตา can do see at the uh, can do see live ยาลี live Jeg vil gerne se uh, foran hvordan det ser ud.
อืมสาหร่ายด้วย
อืม
อร่อยไหม
อืมน้อย
สาหร่าย
เออเหมือนไอ้นี่เลยเหมือนปลาแซลมอน สีมัน
ปลาแซลมอน อืม
โอ้โหขุดหล่นร่องเลยทีนี้
<laughs> ไม่ให้เขากิน <laughs> ให้เขากินให้เขากิน
อืม แล้วก็เรียกเขา
เออ
ไม่ดูตะเกียบดิ
ทำไม
ตะเกียบตะเกียบมันเล็กใช่ไหมมันมันมันไม่เสมอกัน
เก็บห้าง
มันงีบไม่อยู่
อืม
จั่ว
มาเด้อมาเด้อหมูกระทะหมูกระแทะ
ครับหนาว
อืม หมูกระแทะค่ะพี่น้อง
ดึกๆอะไร
เอาแครอทไหม
Så kan du selv trykke på det, du vil have.
โมยสิ
Ham der.
โน่ det er det ikke.
Ja, ja, det må være den første, ja. Er det ikke rigtigt?
Det er det ikke. อืม
อืมจะไปไม่ถึง
Kan du ikke finde den?
Det er det เป็นได้ อ่า O E
อุ้ยดำแตกเลย
O N E
เอาใครไปกินเลยแตกแล้ว
อืม กินเลย
เขี่ยเมื่อกี้เนี่ย
อิ่ม
Der.
Nå, ja, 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 ja.
Det er live.
Der bliver der nødt til at være der jo. Det kan jeg også høre nu. <laughs>
Okay. Du kan godt gå ud, hvis du vil.
Hvad var?
Du kan godt gå ud, hvis du vil.
Nå, ja, ja, men jeg, jeg, jeg vil ikke se dem alle sammen nu. Jeg har jeg mangler en hel punkt.
Du heller ikke se noget. ใช่ไหม มาเด้อ มาเด้อ กิน กินหมูกระทะในแคมป์พี่น้อง
อุ้ยเขาจะเห็นมือเราแล้ว
โอ้ไม่เป็นไร เห็นไม่เป็นไร เห็นหน้าตาก็ไม่เป็นไร เราอยู่ด้วยกัน ถ้าเป็นคนอื่น โอ้ย ตะเขียบขีบติดพี่น้อง มามามา ใครมาฮัลโหล มากินหมูกระทะหมูกระทะนี่ปูอัดอืมปูอัดใส่นานไม่อร่อยอ่ะมันนิ่ม
มันนิ่มมันเละ
อืมมันนิ่มมันเละอืมน้ำจิ้มมาพี่น้อง
อร่อยไม่ยังผสมกันแล้วเขาท่าอยู่
อืมเอาผสมไหมเอา
แล้วแต่แล้ว
ก็ตักผสมไข่ผสมมันดิ
อืม
เอาจะรู้หรือ
แล้วแต่แล้วอากินผักเป็นเพื่อนโอ้ยคีบไม่ติด
อืม <laughs>
เออ คีบไม่ติดพี่น้องนี่ใบอะไรเนี่ยใบใหญ่
ไอ้นี่ค่ะสาหร่าย
อะไร
ๆอะไรอืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะอ่าได้สองงวดแล้วนะเดี๋ยวเข้างวดที่สามแล้วค่าแรงทำไอ้นี่
<chuckles> เออเห็นเขาเขาลงอะไรคลิป
แต่ได้ไม่เยอะ
เขาลงคลิปอะไรนะคลิปเรียวคลิปอะไรนะ
อืม
ไม่รู้
อันนั้นนะ
คลิปเดียวไอ้ YouTube อะเหรอ
อืม
ไอ้ Facebook
เฟซบุ๊ก
อืมเขาก็ว่าได้แต่
เฮ้ย
ของอาก็ผ่านแล้วแต่อาไม่ได้เปิด
เออแล้วมันก็ได้เหมือนกัน งั้นไปห้าเฮ็ดอะห้าเฮ็ดแล้วมันก็ไลฟ์สดลงรูปตรงนั้นอะ
คุณอะไรคะ
ขอดู
ผมก็มา
มองไม่เห็น
ผมก็มาดู
คันจิโมะจัง <laughs> คุณวินนี่สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีนะคะมาทานด้วยกันค่ะอยู่ในเอ่ออยู่ในป่าค่ะวันนี้เห็นไหมคะมืดเลยอยู่ในป่าอยู่ในโฮมสเตย์นะคะวันนี้ออกนอกเมืองค่ะออกนอกเมืองอยู่ในป่าเลยมาทานด้วยกันค่ะทำสั่งหมูกระทะมาหลานมากินด้วยเรียกหลานมาเป็นเพื่อน
<chuckles> ไกลแล้วด้วย <laughs>
<laughs> ขับรถกี่นาทีอะมานี่
ชั่วโมง
ชั่วโมงโอ้ไกลเหมือนกันนะ
ไกลครับ
เหรอ
ก็ออกออกจากบ้านหกโมง
ก็ เหรอ
หลงมั่งจอดมั่งไฟแดงมั่ง
หลงมั้งหลงมีการหลงด้วย
<laughs>
แหมทำอย่างกับเหมือนลงไปไกลนะเนี่ยแค่เลี้ยวผิดซอยแค่นั้นเอง
<laughs> ไอ้นี่แท็กไอ้แท็กซี่ที่มาส่งก็ยังก็ยังหลงกับไอ้เนี่ยไอ้สิริ
ค่ะ
<chuckles>
เออ
ไอ้นี่มันต้องหายเส้นทางมันต้องหาย
มาค่ะมาทานด้วยกันค่ะทุกคนหมูกระทะกลางป่ากินตามมีตามเกิด <laughs> วันนี้ไม่อาบน้ำนะ <laughs> บอกไว้ก่อน
ตอนเช้าน่าจะ น่าจะ
น่าจะหนาว
น่าจะดี บรรยากาศน่าจะดี
ดี ตอนเย็นก็ดี เต้าหู้ค่ะ เต้าหู้
เขาน่าจะเอาอันนี้มา รดน้ำมารดหน่อยนะ ให้มันชุ่มๆหน่อยทางไง
ทำไม
อืม
อืมมันก็แค่เออ
ฝนไง ลมมาฝนมา
ดินแบบนี้มันจะเหนียวไหมฝนตก
เหนียว ลื่น
โคลนอยู่
เป็นโคลนเป็นโคลน
มาเด้อค่ะพี่น้อง ทั้งสิบสี่ท่าน มารับประทานหมูกระทะด้วยกันค่ะ
อืมบอกไฟไม่แรงเหรอ ถ้าเขาดีนะเว้ย
อืม ไม้เขาน่าจะดีอยู่
ใช่ไหม ใส่อีกไหม
เดี๋ยวค่อยเติมก็ได้ค่ะ
อันนี้ อันนี้ติดกระทะแล้วม็อบ
โอ้โหม็อบทางโน้น
ฮะ ยังไง
อ่าเขากินแต่ในหม้อเอ้ยที่ต้ม
โอ้ย
ไม่ละ <laughs>
ยัง
ไอ้ที่ย่างไม่ละ
กรอบๆมันก็สุกง่ายเหมือนกันนะว่ะ
อ้าว
อืมสุกแล้วค่อยเอาไปแล้วกินไปละอัน
สุกแล้วเออ มันไหม
ได้อยู่
อันนี้อะไรอะ ตับเหรอ
ตับ
ใช่ค่ะ ตับด้วยนะไม่ตับวะ
มันไม่ย่างอ่ะ ไม่กลับ
นี่ นี่ขนาดเข้าป่านะ ยังได้กินตับ <laughs> ถ้าไปทะเลจะ จะขนาดไหนพี่น้อง ไปทะเลไม่ได้กินอะไร ตับเป็ด ข้าวโพด แครอท ไปนอนบ้านป้านาให้ป้านาตำ ตำ ตำน้ำพริก เดี๋ยวป่นปลากินกับไอ้นี่ยอดสะเดา
อืมเดี๋ยวไอ้สะเดามันออกเลย
อืม
ไอ้ต้นข้างไหนมัน ไอ้นี่มีป่าวะเขาว่าไม่ขมป่าวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ที่แม่เองเออชอบไปเก็บอะ
ที่แม่ไปเก็บอะ ออกมาไม่รู้
ออกป่ะ
ไม่รู้
อืม ไอ้ข้าวโพดอร่อย หวาน
เมื่อกี้จะซื้อมาอยู่แล้ว
อืมมีที่นี่มีทุกอย่างเลย
อืม
<chuckles>
ใช่ไหม
แอลพอร์ตอะ มันเป็นทุ่งของแท้เลย
เขาก็ทำดีเหมือนกันใช่ไหม เนี่ย ที่เขาให้มาเนี่ย ผักน่ะ
เหมือนเหมือนชุดที่อยู่ในนั่นเลยนะ
อืม
เหมือนกันนะ
อืม
สามสิบห้าบาท ได้เท่านี้เลย
ไอเนี่ยเหรอ ผักอะ
ผักเนี่ยแหละ
ผัก อุ๊ย <chuckles>
เอางั้นล่ะ
ร้อนดิ หักแตก
แกล้งมัน
กินในป่าก็แบบนี้นะคะ ไม่มีจาน คือว่าเขาให้มาโดยเฉพาะ
โดยเฉพาะโดยเฉพาะ
อืม
อันนี้รวม
หมึกกรุบดีอ่ะ
ปลาหมึก
อืม
นี่ไงปลาหมึกปลาหมึก
อาไม่เคยซื้อมากินหมึกแบบนี้
หมึกกรอบ
หมึกกรอบ
เหรอ
หมึกดอง
ไม่ ไม่รู้จัก
ที่
ที่เมืองนอกน่าจะไม่มีนะ <laughs>
คิดว่ามีนะ ปีแข่งอ่ะ เนี่ยสีแบบเนี้ย
ปีกมันมั้ยใช่ไหม
อืม
น่าจะเป็นปีกแล้วมึงเอาไปดองใช่ไหมแบบเนี้ย
อืม
ปีกพวกตัวใหญ่ๆอะเนาะ
อ่าที่ว่าหมึกอะไรหมึกเนื้อนะที่มันตัวตัวใหญ่ๆอะ
อืม
สวัสดีค่ะ ใครเนาะมากินด้วยกันนะคะทุกคน อ๋อ
อะไรนะ ไปใช้อย่างไร
คุณนี้นะ คุณมน ใช่ไหมคะ <laughs> เจ้าหมู จำหนูได้ไหม <laughs> จำได้ค่ะ จำได้ค่ะ มา มากินหมูกระทะด้วยกัน เคยมาแล้ว เคยมาแล้ว จำได้ค่ะ กินหมูกระทะ กินหมูกระทะในป่า เมนูเขาดีอยู่นะ แล้วก็ราคาก็โอเคอะ
มันเหมือนติด ไม่รู้ที่เดียวกันเปล่านะ คนละ คนละที่
เอามา
ทางที่ทางเข้าที่เราเลี้ยวเข้ามา
อืม
อาจจะคนละที่
คนละโซนกัน
อืม
คนละที่เลยอะ
เพราะว่าอันนี้ของเขาก็ไปยาวนะ
เหมือนเหมือนแบบที่ใครที่มันอะ
ใช่อืม
ประมาณนั้นอะ
อยู่ข้างบนนั้น อืม
แต่เขาทำเหมือนเหมือนทำแบบอันนี้ก็ทำอันนี้ก็ทำอันนี้ก็ทำอะ
อืม ใช่ ทางโน้นก็ ทางโน้นไม่มีฝา มีแต่หลังคา แต่เอาเต็นท์เข้ากาง
อ๋อ ที่กางเต็นท์
อืม อืม แถบโน้น
ลานกางเต็นท์เลยแคมปิ้งจุดแคมปิ้งอันนี้ต้องมาตั้งแต่ยังไม่มืดอะแต่มันมีที่แบบกางเต็นท์นะ
อืม
ที่กางเต็นท์เฉพาะมัน
ไม่เอากางเต็นท์อยู่ในป่าไป อยู่อย่างนี้ยังว่า บอกเขา ฉันไม่ไปเอาหลังสุดท้าย <laughs>
<laughs>
<chuckles>
อันตราย
เอาหลังที่มีคนพลุกพล่านหน่อย
ไม่ต้องการความสงบเป็นชั่วขณะ <chuckles>
อืม
อืม
มาเอาถ่านมา
อะไรเหรอ
Du siger du vil ikke have.
อืม
Ja, tak skat. Jeg kan ikke. <laughs>
อืม ชวน
Jeg har ikke den appetit, som I har.
ชวนมากินก็ดื้อเนาะ
<laughs> อะไร
<chuckles>
อะไรนะเป็นน้ำมูก
เตรียม
อุ้ยแต่ละ
เตรียมมาถ่านมา
เก็บสามสิบ
เบียร์ที่นี้ก็ไม่แพงนะ เหมือนกับราคานี้อืม
เจ็ดสิบป่ะ ประมาณนี้แหละแต่ไม่แพง
เจ็ดสิบห้าหรือเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้า Fem
เต็มที่นะแปดสิบ
femoghalvfjerds อุ้ย
ไม่ถึงแปดสิบหรอกแถวเนี้ย
Nej, halvfjerds, tror jeg.
เจ็ดสิบ ห้านั่นแหละ
Femoghalvfjerds อะไร
Nå, femoghalvfjerds. Nej, jeg tror kun, det var halvfjerds.
ตาบอกว่า เจ็ดสิบ
Jeg tror, øh,
อืมถ้าเจ็ดสิบไม่แพงหรอก
jeg betalte med...
อืม
Ja. Jeg betalte med to hundrede første gang med de der til,
สามล้าน สามร้านอาหารก็เท่าไหร่เจ็ดสิบนะ
til chaufføren, ikke også?
เนาะ
สามร้านอาหารอะ
Så mener jeg, jeg fik tres tilbage.
บางทีก็แปดสิบ
แต่ถ้าถ้าเป็นแบบ
นี่หัวหินเหรอคะ
อยู่ประมาณแปดแต่เฮ้ย
ในเมือง ในเมืองแบบ ในผับอะน่าจะ ประมาณแปดเก้าสิบ
Hvad koster den i หัวหินder du købte
ตัวหัวหินแพง
มันแหล่งเที่ยวยิ่งแพง
Øh, en stor, den kostede...
เออ เอาทานมา
Hvad fanden var det nu?
Er det ikke firs halvfems?
เอ้า วางใส่ดิ
Jeg ved ikke. Jeg kan ikke huske.
Nej, ikke...
อืมอีไพ่เดี๋ยว ให้
Jeg tror, det var halvfjerds.
เอาสิ
Eller firs.
Ja, jeg tror, det var firs i, altså i,
โหยังดีอยู่เลย ท่าน
เออใส่ไป
altså inde ved siden af jer der.
อืม
En, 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 en halv liter,
ใส่ตรงกลาง
เอามือ
den koster
นี่
เอามือหยิบทำไมถุงเท
femoghalvtreds.
เออเออโอ้โห
โอ้เนาะ
โอ้โห
Den koster
เอาเอาจะจิ้มน้ำ
หมดน้ำ
femoghalvtreds.
จิ้มอีก
จิ้มอีก
เอานี่เขี่ย
เอาสุ่มๆมาตรงกลางอะ
Sådan, sådan en dåse der, med en halv liter.
อุ๊ย
โอ๊ยอ่ะ
เอาไป
อุ๊ย
หี
รวม
รุนแรงไปนะ
ไผ่ล่ะ
น่าจะเขาทิ้ง
Der røg kuglen.
พอละ
อะไรไป
อ่ะ
จบ
<laughs>
พูดถึงคนพักเขาก็มาเยอะเหมือนกันนะ
อืม
เยอะ
หลายคนอยู่นะ
ตอนแรกหนูก็คิดว่าใครเขาจะไปนอนกับอาแถมไม่มีคนอื่นเปล่าวะ
ก็คนที่อื่นเหรอมา
เต็ม ข้างล่างนี่เต็มหมดเลย แถวล่าง
อืม
ไปไหนวะ
อ๋อเขาน่าจะไปนั่งรวมกันบ้านเดียวกันอะไรอย่างงี้มั้ง
อืมประมาณนั้นแหละมา
คิดว่าใช่ คือแบบแบบเข้ามาเป็นกลุ่ม
ก็เราแยกกัน นอนบ้านใครบ้าน
Hvor mange hvor mange pige det går her?
มัน
บาละ
Cirka
บาละสองบาละสอง
otte stykker.
บาละคู่บาละ คู่
Hvor mange siger du hvad?
Pige, dame, øh, øh, en ung pige. De kom i en gruppe der, eller syv, otte.
Nå, ja, det, ja, ja, det var nok en seks syv stykker. Måske otte, det ved jeg ikke.
อืม
Det så jeg ikke lige.
สาวๆมาเป็นกลุ่ม
<laughs>
เอ่อสิบกว่าหรืออะไรยี่สิบกว่านี่แหละ
นั่นแหละเขาก็นัด นัดกันมาเดท
แล้วเขาหอบข้าวหอบของมากินกัน พรุ่งนี้หยุดไง
Jeg tror næsten alle,
แล้วก็มีวัยรุ่นมาหนุ่มๆมาก็หลายคน
ใช่
แล้วก็ครอบครัว
alle hytterne her, de, de er nok optaget nu her.
Ja, ja. Det er for, det, du, hun siger, det er op til alt der.
ทำไมใส่นะ
Nå, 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 det vil jeg ikke over.
Ja.
Men øh, det kan jeg jo næsten se, der er lys i.
เขาบอกว่าเขาบอกว่า เออถ้าโทรต้องจองนะ ถ้าจะเอาแถวหน้าติดน้ำ
อืม
ถ้าไม่จอง ถ้าไม่จอง เออเขาไม่รับรองว่ามันจะมีให้ไหมอะไรประมาณนี้ ก็เลยบอกไม่จองอะเดี๋ยวไปดูหน้างาน มีก็เอาไม่มีก็ไม่เอา อืม พอมาถึงเขาบอกว่ามันหมดแล้วข้างล่าง
พอแล้ว
ปุ๊บโอ้ยรำคาญไอ้นี่ตะเกียบ
อืมพี่ไม่อยู่
ที่วิ่งทาง
ต้องต้อง
ต้องเอามีดหยัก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 
<laughs>
<laughs> ต้องมีดหยัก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 
ลงไปก็พี่
โทรหาลุงรอง ไม่ได้คุยกับลุงรอง คุยกับไอ้แบนแทนแทนไอ้แบนเอาโทรศัพท์ลงไปทำงานบริษัท
อ๋อ
อืม
อืม มันทำงานที่ไหนอะ
อยู่ร่องปือโรงกัญชา
ฮะ
โรงกัญชา
<laughs> อ๋อร้องไห้
จริงอะ
จริงทำโรงกัญชา
ป๊าดของมันมันมันไม่ติดเหรองั้นนะหรือว่าไม่เหลือ
ไม่เหลือมันก็โดนอยู่น้ำ
โอ้เด็กสมัย
น้ำกระท่อม
ไม่ไหวนั่นแหละยิ่งทำให้ประสาทโอ้โหสามชั้นอันนี้ไม่
อืม
โอ้โห
ไปหมด ไปหมดอะสมองสมอง
<sighs> เนาะไม่อยากพูด <laughs>
แต่มันยังตอนตอนนี้มันยังโอเคอยู่มันยังปกติอยู่มันยังไหวอยู่ยัง
เป็นเล็กๆแบบไอ้มิตรนะไอ้มิตรก็สูบกัญชาตอนเรียนอะ
ใช่ พอ พอนานๆไปไม่ได้
สมองเบลอร์นะ
เบอร์ช้าหมดไอ้พวกเนี้ยทำอะไรไม่ค่อย
เบลอช้าแล้วก็จำจำอะไรไม่ได้ด้วย
ไม่ไม่ทันก็
อืม
โอ้ยเจ็บกระตุม นั่งนานกระตุมด้านเหมือนเล่นไพ่ <laughs> เออเมื่อก่อนนี่นั่งเล่นไพ่กระตุ่มด้านขึ้นเป็นลูกๆ
อุ้ยน้ำ
<laughs> Det gør ondt her
Er vi?
ทุกอย่าง
โอ้โห
Nå, oh, nå.
når man sidder når man sidder i
อะไรอย่างหน้า
Nå, ja, ja, ja.
อืม
ฮ่าฮ่า
Jeg ved så blive lige så gammel som mig, så er du ikke så.
<laughs> Nej, jeg synes ligesom dig jo. Når jeg gammel ligesom dig.
Nå, nå, ja.
Ja.
Så går det lige.
อืม
<laughs>
อุ้ยโอ้โหยาว
โอ้ขอบคุณพวกเองเด้อที่มากิน <laughs> งั้นอาอาคิดว่าอาไม่ทำนะ
<laughs>
ซื้อมาก็ทิ้งเปล่า อาจจะทำแต่กินคนเดียวคิดว่า
สองคืนแล้วอาออกตอนกี่โมง
ก็ ออกปลืนนี้ ออกปลืนนี้
ออกเช้าอะ
ออกพรุ่งนี้เช้า
ออก ออกปลืนนี้เช้าก็ประมาณสิบเอ็ดโมงแล้วเขาให้เช็คเอาท์
อืม
อืม
ไม่ใช่ถ้าออกถ้าออกก่อน ถ้าเราออกก่อนเราก็ออกออกแต่เช้าไม่ได้เหรอ
ออกแต่เช้าแบบไหน
ก็ ก็เราก็เช็คแต่เช้าไง
ก็ได้ ถ้าเราจะออกเมื่อไหร่ก็ได้
อ่า
วันที่เราเช็คออก
นั่นแหละต้องออกเลย
อืม
นะฮะ แล้วต้องไปเช่ารถไง
เราไปเอารถที่ไหน มารับอา
ก็ตอนเช้าไง ก็ก็ แต่เช้าไม่ได้เหรอ
พรุ่งเนี้ย
ไม่ใช่เรือนนี้
เรื่องนี้ไง
เอา
อ่าตอนนี้กลางคืนไม่ใช่เหรอ
เอา
อ่า
แล้วเองจะกลับมารับอาเหรอ
ก็ไปแต่เช้าไง ผมก็นอนนี่ไง
ไปในเช้ากี่โมง
ก็แต่เช้าไง
ก็แสดงว่าเองก็ต้องอยู่สองคืน
ก็ใช่ไงได้ปะล่ะได้ปะล่ะ
อ๋อ อาอาจ่ายอาจ่ายไปคืนเดียวอาคิดว่าอยู่แค่คืนนี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่เออก็ผมก็คิดว่าจะอยู่หลายคืนไง
อ๋อ ถ้าอยู่อยู่อีกคืนนึงได้ เดี๋ยวจ่ายเขาได้
ก็นอนนอนแล้วก็เราก็ไปแต่เช้าเงี้ย สัก หกโมงเงี้ย
อื้อฮือ
ไปถึงบ้านก็เจ็ดโมง แปดโมงเก้าโมงผมก็เข้าไปทำงานเนี่ยได้อยู่สายๆอะ
อืมทันหรอกลงไปภูหินนู่นอ่ะ
ทำไมอะ ก็ลงไปผู้หินก็ ชั่วโมงหนึ่ง แล้วผมก็ลงไปทำงานไปถึง
จากเนี้ย จากเนี้ยไปภูหินชั่วโมง
อืม
อืม
ไม่ถึง
ทำไมเผลอๆไม่ถึงด้วย
เหยียบกี่ร้อย
โอ้โห <chuckles> เหยียบกี่ร้อยเหยียบเหยียบร้อยเดียวเนี่ยตอนมาผมก็ร้อยเดียว
มาจากบ้านหนูมา มาจากบ้านมันถึงนี่ห้าสิบนาที
โอ้เหยียบมาร้อยหนึ่ง
ถ้ามาจากเนี้ยลงไปภูหินน่าจะไม่ถึง ไม่น่า ไม่น่าถึงห้าสิบนาที
มันวิ่งเส้นป้าว่ายเนี่ยวิ่งเส้นด้านน่ะ
ทำไมอ่ะ
บ้านก็ภูหินถึงก่อนนะ
เหรอ
อืม
อะไรภูหินถึงก่อน
ถึง
มา
เอา
ก่อน
มาทางเนี้ยภูหินถึงก่อน
จริงๆ
<coughs>
เอาจริงๆ
จริงๆ
จริงๆถ้าถ้าถ้าออกอย่างเนี้ยแต่เช้าอะผม
พวกพวกเองอยู่หัวมุมไอ้ทางเลี้ยวไปลาดลีหัวมุมตรง
ผมอยู่ตรงค่ายเลย
อะตรงค่ายเออ
อ่า
นั่นแหละ
นั่นแหละ
อ้าวทางนี้ไม่ใกล้กว่าเหรอ
ใช่อยู่บ้านถึงก่อน บ้านหมูหินน่ะถึงก่อน
มา
จริงเหรอ
ผมออกทางนี้ไงมันออกทางไหนด้านด้านไหนเนี่ย วิ่งทะลุเส้นด้านไหนเนี่ย
อืม
เส้นด้านอะ
เหรอ
วิ่งประมาณชั่วโมงหนึ่งก็แหละอะ
แต่ว่าเขาทำถนนดีนะ
แบบเรื่อยๆอะ
ทางเนี้ย
ยังไม่เสร็จเลย
ทางที่อามาใช่ มันยังไม่เสร็จแต่ว่าถนนดีนะ
อืม
อ่ามาทางไหนอ่ามาทาง
มาทางมาทางเอ่อ
ก็มาทางลาดลีนี่แหละ
มาทางลาดลีมันเลี้ยวอะไรอ่ะที่มีอยู่บอกว่าสวนผึ้งแล้วก็
อ๋อ
เอ่อเข้ามาอะไรวะ
มันก็ทางเดียวกันนั่นแหละ
อ่าแล้วไอ้นี่มาเปล่า
อืม เลาะอะไร ไม่แน่อาจจะมาทางไอ้นี้
ไม่รู้มาทางมาทางตรงเลยอ่ะ ทางที่เขาทำทำทางอ่ะ
อ๋อ
ตลอดมาเลย
แสดงว่าเส้นเขาบินใช่ไหม หรือไม่ใช่
งั้นนะมั้ง ไม่รู้นะ
<laughs> ผ่านจอมบึงไหมอะ
ไม่ผ่าน
อ๋อถ้าไม่ผ่านคนละเส้น
เห็นไหมอามาทางนี้
ไม่ผ่าน
แสดงว่าเป็นเส้นไอ้ป้าว่าย
เออปลาหวายมาไอเนี่ยไอไอคาคาอะไรเนี่ย
อ่า บ้านคาป้าว่ายอ่ะ
เออเออนั่นอ่ะ
อาเข้าทางนี้ใช่ไหมอาเข้าทางที่ว่าคนอยู่ทาง
อืม
ไอ้
ไหนทางเพชรอ่ะ
ห้วยไปเต็งอ่ะ
เออใช่อาเข้าทางนี้
อ่าห้วยไปเต็งอ่ะ วิ่งเส้น นั้น
Hvad siger du?
ผ่านเส้นนั้นมา
Og mob mob เอ่อ ปัวใช่ไหมอ่ะ อิงน้อยอิงเน็ตชื่อ
จะได้ไม่ต้องไป จะได้ไม่ต้อง ไป
så vi kører tidligt til Puhin
จ้างรถไง
og
เราก็ออกแต่เช้าหน่อย
i overmorgen
Okay.
klokken seks kan vi køre herfra.
Ja, hvis vi står op, så kan vi jo.
Ja. Så vi kører til หัวหิน og bor uh, Hotfilong to nat.
Ja, puha.
Så vi kommer ikke i landsbyen mere efter den.
Nej, nej, det er godt.
Hvad siger du til?
Ja, det må vi bare gøre.
Så bagefter vi kan være i uh, Ratchaburi, eller vi kan godt finde hotel i Nakhon Thom, eller nej, Ratchaburi, Kanchanaburi,
เห็นไหมหมดเลย
รอบ
eller sådan noget.
Nå ja.
<laughs> ไป รอบนะ
Det er der, hvor vi har været.
Nej, det er måske det, ja, det er Kanchanaburi, vi har været der, men det, det er ikke samme der.
เอาหมูออกดิเอาหมูออก
Måske vi finder ud af de hotel, vi sidder Riverkwai,
เอานี้ด้วย
อ่ะ
Ja, okay.
hvis du vil gerne, eller sådan noget.
Ja, det kan vi godt.
Mm. Okay.
Vi har mange dage endnu, jo.
Ja. Ja, mange dage. Til sidst, uh,
เอาไหม
til sidst, det var hurtigt.
ย่างให้มัน
<laughs>
กรอบๆก่อน
Ja.
Ja, men vi har alligevel...
ไม่เอาผักใส่
Øh, hvad er det? Det er kun den ellevte dag.
Ja.
Vi har sytten dage nu.
Ja.
หมูค้างเหรอคน
Jamen, jeg er faktisk...
ฮะ ลงเฮ้ยมันคันนี้มีคันไหม้นะใช่ปะ
คันที่ตัวเองจะมาจอดตรงนี้เหรอ
อืม
Vi har ikke brugt halvdelen af ferien nu.
Nej. Det det, så. โอ้ยลูกอย่าตีตีเนาะ ทุกคนเลย
อืม
ได้ผัวฝรั่ง
อืม
อีกคนก็อยู่เดนมาร์กแต่ว่าอยู่ไกลกับอาอยู่ยังไม่ได้เจอกับอาที่เดนมาร์กเลย
หาดีหาดี ชื่ออะไรนะชื่อแอบอ่ะ แอบ
<sighs> จำชื่อไม่ได้
ชื่อแอบเหรอ
คนที่เท่าไหร่ คนที่ห้าหรืออะไรนี่แหละ มามืด มามืดก็แบบนี้ บางทีมาไม่ได้จองอ่ะมันก็ได้
อืม
แถวไกลหน่อยอะไรประมาณนี้
จริงๆต้องโทรมาต้องโทรมาถามว่าเต็มเปล่าอะไร
อ่าใช่
ขอ อยู่ร้านเดิมมั้ง
ยังไม่เต็มมั้ง
บางทีเขาก็จองไว้ อืม
น่าจะว่างอยู่
อืมข้างหน้า เขาจองไว้ไง
อุ้มอุ้มอุ้ม
มันต้องโอนค่าจองไงแต่นี่อาโอนไม่เป็น
อืม
เพราะว่าไอ้แอปเอ่อธนาคารไทยไม่ได้เอาใส่ไอ้โทรศัพท์ไว้
เออไปหามันเจอได้ไงที่นี่ไหม
ใครที่เนี่ย
อืม
ชื่ออะไร
ที่มัน
เขาบอกว่าดูดูเขารีวิวในไอ้เออใน Facebook ใน
เนี่ยผมเก็บไว้อยู่เส้น
YouTube
เส้นทางโน้น
อืม
ทางนอกเนาะ
แต่มันมีที่เที่ยวเยอะนะที่เนี่ย
อืม
สวนผึ้งเนี่ย
ที่เที่ยวมันก็เยอะแต่มันไม่รู้ผมไม่เคยเที่ยว
มันอยู่ข้างในข้างในไง
มันอยู่ในเขาเขาเย็นๆในป่า
ใช่เราไม่รู้ไงอืม
มองเข้าไปตรงเข้าไปนู้นหน่อยนู้น
เหมือนอะไรที่ไปปีนั้น เอ่อที่ว่าที่ไปเล่นน้ำกัน
ส่วนน้ำอะ
ไม่ใช่สวนน้ำแม่เองไปกับพี่โน้ต
อะไรอะไอ
อายังไม่เคยไปเลย ที่มันเป็นเป็นแหล่งแบบเนี้ย
น้ำตกมั้ง
ที่เราไปเล่นกันลุงปองก็ยังอยู่ปีนั้น
อ๋อไอ้นี่ไอ้แกงนมแมว
เออ แมวแมวอะแหละ
เนี่ยไปนี่อีกหน่อยเดียวเอง
แมวแมว
<laughs> นะ
อืม
มันก็ไกลอยู่นะ
ไม่ไกลเท่าไรหรอกถ้าถ้าอยากถ้าผมไม่รู้ว่ามันมีทางออกเปล่าทางเนี้ยน่าจะมีทางออกอยู่แต่ถ้ากลับทางเดิมมัน
อืม
อื้อหือดำ
ก็จะไกลอีกหน่อยนะ
ดีนะว่าบาง ว่าแล้วทำไมมันได้เยอะจัง
<chuckles>
ดูดิ
อะไรสามชั้นเหรอ
สามชั้น
อื้อหือ
นี่มีหมูอันนี้ด้วยนะ
ดูที่หม้อมันได้ใจมาก
ไม่ เอาไหมอ่าเอาไหม
คอ
ไม่เอา
โอ้
คุณอาก็บอกว่าซื้อมาหน่อยเดียว
คอ หนู
เนี่ย
หน่อยเดียว
ก็บอกให้มันน้อยเดียว
หน่อยเดียว
<laughs> มันไม่น้อยอ่ะ
มันไม่หน่อยนะ
ไอ้ม็อบอะมันไม่น้อย
Hold da op.
อือห้อยแต่อัพตาบอกว่าห้อยแต่ อัพ
Det er, det er bacon.
<laughs>
<laughs>
โอ้ my god
เดี๋ยวแช่น้ำแข็งไว้เป็นผัดกะเพรา
โอ้โหละลายพอดี
ลวก ลวกไว้
เออ
ลวกไว้
กินพรุ่งนี้เช้า
ลวกไว้ ลวกไว้ ลวกไว้แล้วเราก็เอ่อโทรสั่งหมูกระทะมาอีก
<laughs> ไม่ต้องสั่งแล้วน้ำเปล่า <laughs>
นี่เขามาอยู่ตรงนู้น
อืม
แย่ข้างบนบ้านอย่างเงี้ยนะแล้วเขาถึงบ้านเหรอบ้านอยู่ตรงนู้นเขาก็ขึ้นบันไดตรงนี้ไม่ใช่แล้ว
เอาพี่น้องจักว่าไผมาแหน่ไผมาข่อยลืมข่อยลืมว่าข่อยไลฟ์สด <laughs>
อ่า
ข่อยลืมว่าข่อยไลฟ์สดสวัสดีนะคะ หนูเป็น เอ่อ เด็กอายุเก้าขวบ <laughs> นอนค่ะ นอนค่ะลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้หยุด ไปทำบุญนะคะ <laughs> นอนนะคะ <laughs> ลืมเลยค่อยลืมว่าค่อยไลฟ์สดพี่น้อง คุยกันเพลิน ตั้งไปยาวไป โอเค ลงละ ลงแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ
จะลืมอีก <laughs>
ทุกคน <laughs> ค่อยลืมว่าค่อยตั้งโทรศัพท์ไว้
ของกระทะ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะฝากกดไลค์
กรอบๆสิ
กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ
ยัง
Thank you to everyone for watching สวัสดีค่ะ
ไม่ไหม้อะ